น้ำไปตรงกับน้ำเลย เนี่ยตรง เลย ยัง
สวัสดีครับผม สวัสดี ทุกคน อยู่กับผมทีมงานกะลัวนะครับผม วันนี้ผมจะมาดูห้างนะครับผม อันนี้ ข้างล่างนะครับผม ข้างล่างอันนี้ครับเป็นห้างของผมนะครับผม นี่จะไปดูข้างในครับผม อันนี้ข้างใน ข้างในครับผมก็อันนี้เป็นซุ้มเป็นหลังคานะครับผม โอ้โหนี่รอย ฝนตกนะครับผมแล้วก็น้ำมาครึ่งนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นโต๊ะเก้าอี้ที่ผมได้ทำไว้นะครับผม นี่ซุ้ม นี่ ก็สำหรับวันนี้นะครับผม วันนี้ก็ ผมก็กล่าวว่า จะมา หลายห้างครับผม เพราะว่า ในไสยศาสตร์เพราะว่า มันไม่ดีนะครับผม มันอยู่ บนปลัวนะครับผมมันไม่ดี เลยว่าวันนี้ก็ผมก็มาหลายห้างนะครับผม เนี่ย ผมไล่ออกแล้วผมไล่หมดข้างบนนะครับผมกันไม่ได้ทำแล้วแต่ว่าผมไปทำซุ้มข้างหลัง
ยิงอะไรแบบนี้
นี่ครับ ก็คือ มันเป็นความเชื่อนะครับผมแล้วว่า ซึ่งใครไม่เชื่อหรือเชื่อผันพืชก็ไม่ได้ลบหลู่นะครับผมแต่ว่าคือต้องไล่ ก้อนเข้ามาเห็นว่ามันไม่ดีนะครับผมเลยว่าผมต้องไล่แต่ว่าคือแกทำมาไม่มีใครพื้นได้ที เลยว่าแต่มัน ก็ผมไม่ค่อยได้มากันเลยผมไล่ก้อนไล่ไปทำข้างหลัง มันได้สบายใจกันทั้งสองฝ่ายครับผม เพราะว่า บ้านผมก็เขาเมื่อมีการทื่อใช่ไหมนะทื่อ อะไรแบบนั้นแหละแต่ว่าฝั่งอื่นไม่รู้นะบ้านผมว่า ตอตาปูเป็นต้นไม้นึงอะ อยู่ที่ป่าหรือบนจอมปลวกแต่ว่าเป็นปลวกไม่ใหญ่นะครับผม ก็บอกฝ่ายบ้านผมก็ทื่อนะครับผมไปเดี๋ยวก็ขึ้นไปไล่กันก่อนครับผมแล้วก็ จะไล่หลังคาลงมาก่อนแล้วก็ดาวคางแล้วก็ข้างๆใช้ครีมตัดเล็กแล้วก็ มีด ขึ้นไปครับผม นี่ครับก็ตอนนี้ไล่ไปบ้างแล้ว เนี่ยก็เหลือแต่โครงแล้วตอนนี้ แล้วก็นี่กองไม้ โอ้ไม้เยอะ แต่ไม้เยอะครับ ไปเดี๋ยวผมไป เอาโครงอ๋อต่อละ อ่ะนี่ครับเสร็จแล้วลายเสร็จแล้วเหลือแต่ต้นไม้แบบเราลงๆเลยครับผม
ได้แลวางโปรแกรมตามตรงนี้แล้วเนี่ย
เออเดี๋ยว อ่ะลายเสร็จลงๆเลยครับผม โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม กำลังเป็นห้างเราได้มาไล่กันแล้วนะครับผม ในเทนี้ก็คือมันเป็นเรื่องราวนะครับผม มันเป็นเรื่องราวหนึ่งที่ ของคนสมัยก่อนนะครับผม ของคนสมัยก่อนเป็น ความเชื่อเป็นความเชื่อแล้วก็เขาถือนะครับผมว่าการทำห้างเนี่ยมัน คนจะสัตว์รายหรือว่า อะไรก็แล้วแต่จะอยู่ข้างหลังแต่ว่าผมก็ได้ทำแต่ว่าก็ บ้านเราเขาถือว่าทำบนหัวปลวไม่ดีนะครับผมนะ มันเป็นปลวไง แต่คือทีนี้ก็เราก็รู้แล้วว่าเป็นหัวปลวแต่ว่าบางทีเราก็ไม่ได้ว่าไม่เชื่อเราก็เชื่อนะครับผมแต่ผมคิดว่าทำห้างแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวผม ทำคอนเทนต์แล้วผมก็ ไล่ ทิ้งนะครับผมแต่พอดีก็คือ คอนเทนต์ก็ได้ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆบนห้างซึ่งก็เลยไม่ได้ไล่จนว่า มีคนมาทักนะครับผมว่าการทำห้าง บนปลัวมันไม่ดี ทางนี้ทางนั้นเชื่อและไม่เชื่อก็แล้วแต่ก็ ใช้วิจารณญาณในการ เชื่อกันเอาเองครับผมก็ ไม่เชื่อก็ไม่ลบหลู่ครับผมไม่ลบหลู่ได้ นี่วันนี้ก็ได้ มาลงมาไล่นี่ได้ไม้ก็เยอะครับผม ส่วนไม้ตรงนี้เดี๋ยวผมอาจจะนู่นแหละข้างหลังผม ทำเป็นแคมป์ของผมนะครับผม อาจจะผมเอาไปทำเป็นแคมป์ของผม ข้างใน ลงเลยทีนี้ <laughs> ห่างลงเลยครับผม แล้วก็ เดี๋ยวสัก คลิปต่อไปแล้วผมต่อมา เล่าให้ฟังว่ามีคนมาทักทอบ อย่างไงแบบไหนนะครับผม แล้วก็ใครคนมาบอกได้แบบนี้แหละเดี๋ยวผมค่อยมาเล่าให้ฟังนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม มาหลายห้าง ตามที่เขาว่า ความเชื่อของคนโบราณนะครับผมเลยว่า ต้องไล่ไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยสร้างกันใหม่แล้วก็มีคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาอีกนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ